สัตว์โลกมืดบอด พระพุทธภาษิต อันทะภูโตอยังโลโก ตนุเกถวิปัสสติ สกุโนชาละมุโตวะ อโปสกายคจติ แปลความว่า สัตว์โลกนี้เป็นผู้มืดบอด มีน้อยคนที่เห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ได้ เหมือนนกที่ติดข่ายแล้ว หลุดจากข่ายมีน้อยฉะนั้น อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่า โลกิยมหาชนนี้ชื่อว่าเป็นผู้มืดบอดเพราะไม่มีดวงจักษุคือปัญญา คนในโลกนี้มีน้อยที่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ คนส่วนใหญ่ถูกข่ายคือมารรวบรัดไว้มีน้อยคนที่จะหลุดไปได้ ส่วนมากถูกมารรวบรัดแล้วชักพาไปสู่นรก ที่ไปสวรรค์หรือนิพพานมีน้อยเหลือเกิน ต่อไปนี้จะได้อธิบายขยายความโดยถือเอาคำของพระอรรถกถาจารย์เป็นแนว โลกิยมหาชนนั้นคือคนส่วนมากผู้ยังคล้องอยู่ในโลกหรืออารมณ์ของโลก ยังเห็นโลกสวยงามน่าอภิรมย์ชมชื่น เป็นโอกาสให้มารย่ำยีได้สมดังพระพุทธภาษิตว่า สุภานุปัสสิงวิหารันตังอินทรเยสุอาสังวุตัง โภชนามหิ อมัตตันยุง ปูสีตังหินวิริยัง ตังเวปัสหติมาโร วาโตรุกขังวะดุปบลัง แปลว่า มารย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปกติเห็นอารมณ์ว่างาม ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ไม่พอประมาณในการบริโภค เกียจคร้านมีความเพียรเลวเหมือนลมพัดเอาต้นไม้ที่ทุรพลฉะนั้น โลกิยมหาชนนี้หลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกหลงแสวงหาใฝ่คว้าโลกิยารมณ์ต่างๆเช่นลาภยศสรรเสริญสุข เมื่อไม่ได้ก็เดือดร้อนได้ก็ติดอยู่จมอยู่ไม่อาจถอนตนได้ ท่านเปรียบผู้เช่นนี้ว่าเหมือนผู้บอดเพราะไม่มีจักษุภายใน คือปัญญาจึงไม่อาจมองเห็นสัจจะแห่งโลกได้ เขามีแต่ตาเนื้อสำหรับเห็นรูปต่างๆอันยั่วยวนให้หลงรักหลงชัง มีคนจำนวนน้อยที่เห็นแจ้ง เห็นแจ้งในอะไร ตอบว่าในไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และความเป็นอนัตตาของสิ่งทั้งปวง ส่วนมากมักจะเห็นเที่ยง สุขและตัวตนท่านเรียกการเห็นอย่างนี้ว่า วิปลาสคือเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหรือเข้าใจผิด วิปลาสนั้นเป็นไปในเรื่องสี่เรื่องคือ หนึ่งเห็นสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยง สองเห็นสิ่งเป็นทุกข์ว่าสุข สามเห็นสิ่งไม่ใช่ตัวตนว่าตัวตน สี่เห็นสิ่งไม่งามว่างาม สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน กายนี้ไม่งาม ปฏิกูลด้วยอาการต่างๆ ความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ความแปรปรวนในท่ามกลาง ความแตกสลายในที่สุด เป็นเครื่องหมายว่าไม่เที่ยง อนิจจลักษณะ ความทนไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่าเป็นทุกข์ ทุกขลักษณะ ความไม่ได้ตามใจหวัง เป็นเครื่องหมายว่าไม่ใช่ตัวตน อนัตตลักษณะ ความปฏิกูลต่างๆเป็นเครื่องหมายว่าไม่งาม ความจริงใครจะเข้าใจอย่างไร สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็คงสภาพอยู่อย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจของคน ใครจะเข้าใจตะวันออกว่าเป็นตะวันตก ก็หาเปลี่ยนทิศตะวันออกให้เป็นตะวันตกได้ไม่ ผู้นั้นสำคัญผิดเข้าใจผิดไปเอง วิปลาส แต่ผลแห่งความเข้าใจถูกและเข้าใจผิดย่อมต่างกัน ความเข้าใจถูกให้สำเร็จประโยชน์ได้เร็ว ความเข้าใจผิดทำให้เสียประโยชน์ เสียเวลา เช่นเดียวกับการเดินทาง ระยะทางที่จะไปใกล้ไกลเท่าใดก็คงอยู่เท่านั้น เมื่อใครเข้าใจถูกก็ไปถูก และไม่ต้องเสียเวลามาก ใครเข้าใจผิดก็ไปผิด หรือหลงทาง ต้องเดินวกวนอ้อมค้อมยืดยาวเกินกว่าระยะทางที่ควรเดิน ทำให้เสียเวลาเปล่าไปมาก สัตว์โลกทั้งหลายนี้ต่างก็เดินทางไกลด้วยกันทุกคน ทางไกลคือสังสารวัฏนี้ เวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ไม่รู้จักจบ ต่อเมื่อได้พบพระพุทธเจ้า ได้สดับธรรมของท่าน เข้าใจแจ่มแจ้ง ปฏิบัติตามจึงทำที่สุดชาติที่สุดทุกข์ได้ อย่างไรก็ตาม แม้ในสมัยของพระพุทธเจ้า คนที่ได้เคยเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เห็นแจ้งก็มีน้อยอยู่นั่นเอง ส่วนมากวนอยู่ในความมืดคืออวิชชา มืดบอดเพราะตัณหาอุปาทาน คนส่วนมากถูกมารรวบรัดไว้ ถูกชักดึงไปสู่นรก มารในที่นี้กล่าวเจาะจงเอากิเลสมาร มหาชนติดอยู่ในบ่วงมารเหมือนนกติดตาข่าย น้อยตัวที่จะเอาตัวรอดได้ นอกนั้นเป็นเหยื่อของนายพราน มนุษย์ก็เหมือนกัน มีน้อยคนที่จะไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเปรียบไว้ว่า คนไปสวรรค์เท่าเขาโค ส่วนคนไปนรกเท่าขนโค แสดงว่าต่างกันมาก พระพุทธภาษิตนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเพราะปรารภธิดาของนายช่างหูกคนหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องธิดานายช่างหูก สมัยหนึ่ง พระศาสดาเสด็จถึงเมืองอาลวี ชาวเมืองอาลวีพากันต้อนรับและถวายทานแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระพุทธเจ้าอนุโมทนากถา อันปฏิสังยุตด้วยมรณสติภาวนา มีอาทิว่า ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณสติอยู่เสมอว่า ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของแน่นอน เราจะต้องตายเป็นแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเราไม่เที่ยง ความตายเที่ยง บุคคลผู้ไม่เจริญมรณสติภาวนาอยู่เสมอ เมื่อความตายมาถึงเข้า ย่อมสะดุ้งกลัวต่อความตาย เหมือนคนเห็นอสรพิษฉะนั้น ส่วนบุคคลผู้เจริญมรณสติอยู่เนืองนิด เมื่อความตายมาถึงเข้าย่อมไม่กลัวไม่สะดุ้ง เหมือนคนเห็นอสรพิษแต่ที่ไกล มีโอกาสหลีกเลี่ยงหรือเอาไม้เขี่ยมันทิ้งไป เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายพึงหมั่นเจริญมรณสติ คนทั้งหลายอื่นฟังพระธรรมเทศนาครั้งนั้นแล้วก็แล้วกันไป ไม่ได้เอาใจใส่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติตาม แต่กุมารีผู้หนึ่งเป็นธิดาของช่างหูกฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วคิดว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง เราควรเจริญ มรณสติเนืองๆตามคำสอนของพระพุทธองค์ ดังนี้แล้วเจริญมรณสติทั้งกลางวันกลางคืน พระศาสดาจากเมืองอาลวีเสด็จไปยังเชตวันวิหารเมืองสาวัตถี กุมารีธิดาช่างหูกเจริญมรณสติอยู่ทุกวันเป็นเวลาสามปี เช้าวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์โลกที่พระองค์ควรโปรด ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของธิดาช่างหูกแห่งเมืองอาลวีนั้น จึงพร้อมด้วยพระสาวกหลายรูปเสด็จไปยังเมืองอาลวี ชาวเมืองอาลวียินดีต้อนรับอย่างคราวก่อนพระศาสดาประทับณ อาคาละววิหาร ชาวเมืองอาลวีพากันไปเฝ้าถวายทานฟังธรรม ฝ่ายกุมารีธิดาช่างหูกทราบข่าวการเสด็จมาของพระศาสดาแล้วมีจิตยินดีว่า พระโคดมพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของเราเป็นอาจารย์ของเราพระองค์มีพระพักตร์เพียงดังจันทร์เพ็ญเสด็จมาแล้ว และคิดต่อไปว่าเราเคยได้เข้าเฝ้าพระศาสดาเมื่อสามปีก่อนโน้น บัดนี้เราจะได้เห็นพระสรีระซึ่งมีวรรณะดังทองคำของพระองค์ จะได้ฟังธรรมของพระองค์ซึ่งไพเราะจับใจยิ่งนัก วันนั้นบิดาของนางได้กล่าวกับนางว่า ลูกรัก พ่อรับทอผ้าที่คนอื่นมาจ้างทำไว้ผืนหนึ่งทอค้างไว้ยังไม่เสร็จ เหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งคืบพ่อจะให้เสร็จในวันนี้เจ้าจงกรอด้ายหลอดแล้วนำมาให้พ่อโดยเร็ว กุมารีคิดว่า เราใคร่ฟังธรรมของพระศาสดา แต่บิดาสั่งให้กรอด้ายทำอย่างไรดีหนอ เธอปริวิตกต่อไปว่า หากเราไม่กรอด้ายให้บิดาแล้วไปฟังธรรมเสีย บิดาจะพึงโบยตีเราเพราะฉะนั้น เราควรกรอด้ายให้ท่านก่อนแล้วไปฟังธรรมภายหลัง พวกชาวเมืองอาลวีอังคาพระศาสดาแล้วรับบาตรรอฟังอนุโมทนาแต่พระศาสดาทรงดุษณีกล่าวกันว่า เมื่อพระศาสดาทรงดุษณีใครๆในโลกหรือเทวโลกก็ไม่อาจทำให้พระองค์ตรัสอะไรได้ไม่มีใครกล้าทูล ทุกคนจึงอยู่ในอาการนิ่งเหมือนกันหมด ที่พระศาสดาทรงดุษณีนั้นเพราะทรงดำริว่า เราเดินทางมาสามสิบโยชน์เพราะปารภธิดาของช่างหูกบัดนี้เธอยังไม่มีโอกาสมาเราจะทำอนุโมทนาต่อเมื่อเธอมาถึงแล้ว กุมารีกรอด้ายเสร็จแล้วใส่กระเช้าเดินมายังที่ที่พระศาสดาประทับอยู่พระศาสดาชะเง้อดูนางเธอทราบอาการนั้นว่าทรงรอคอยการมาของนางอยู่นางเข้าไปภายในพระรัศมีถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่สมควรแห่งหนึ่ง ทำไมพระศาสดาจึงต้องถึงกับชะเง้อมอง ตอบว่าเพราะทรงทราบแน่ว่ากุมารีนั้นจะต้องตายในวันนี้ ความตายของปุถุชนมีคติไม่แน่นอน แต่เมื่อนางได้ฟังธรรมของพระองค์บรรลุโสดาปัตติผลแล้วย่อมมีคติแน่นอนไม่ตกต่ำเธอจักไปบังเกิดในดุสิตพิภพ พระศาสดาทรงประสงค์จะสงเคราะห์เธออย่างนี้จึงทรงรอการมาของเธอหวังการมาของเธอ พระศาสดาตรัสถามเธอผู้ยืนอยู่ท้ายบริษัทว่า เธอมาจากไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้านางทูลตอบ เธอจะไปไหนไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอไม่ทราบหรือตรัสถาม ทราบพระเจ้าข้าทูลตอบ เธอทราบหรือ ไม่ทราบพระเจ้าข้า คนทั้งหลายฟังแล้วโพลธนากันว่า กุมารีนั้นพูดเล่นลิ้นกับพระศาสดาไม่ควรเลย เพื่อแก้ข้อสงสัยของคนทั้งหลายพระศาสดาจึงขอให้นางอธิบายว่า เพราะเหตุไรนางจึงพูดเช่นนั้น นางจึงทูลว่า ข้อที่ข้าพระองค์มาจากเรือนของช่างหูกพระองค์ย่อมทรงทราบดีอยู่แล้วแต่ข้าพระองค์ไม่ทราบว่า ก่อนจะมาเป็นมนุษย์นี้ข้าพระองค์มาจากไหน พระศาสดาทรงเปล่งสาธุการแก่นางเป็นครั้งแรกว่า ปัญหาที่เราถามเธอแก้ดีแล้วเพราะเราถามเธอโดยหมายว่าก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์เธอมาจากแหล่งใด นางทูลตอบไปว่า ข้อที่ข้าพระองค์กำลังไปโรงทอหูกนั้นพระองค์ย่อมทราบดีอยู่แล้วแต่ข้าพระองค์ไม่ทราบว่า เมื่อตายแล้วจะไปไหนจึงทูลว่าไม่ทราบ อันหนึ่งที่ว่าทราบนั้นคือข้าพระองค์ทราบแน่นอนว่าข้าพระองค์จะต้องตายแต่ไม่ทราบว่าจะตายในเวลาใดและที่ใด พระศาสดาทรงประทานสาธุการแก่นางถึงสี่ครั้ง ว่าปัญหาที่ตรัสถามนั้น นางตอบชอบแล้ว แต่แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่คนทั้งหลายซึ่งประชุมกันอยู่ที่นั้นว่า ท่านทั้งหลายไม่ทราบความหมายของคำที่กุมารีผู้นี้กล่าวแล้วจึงโพลธนาว่า นางพูดเล่นลิ้นกับเราแต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ท่านทั้งหลายคนเหล่าใดไม่มีจักษุคือปัญญาคนเหล่านั้นย่อมเป็นเหมือนคนบอดส่วนผู้ใดมีปัญญาผู้นั้นชื่อว่ามีจักษุ พระศาสดาตรัสย้ำว่าสัตว์โลกเป็นผู้มืดบอดมีน้อยคนที่เห็นแจ้งน้อยคนที่ไปสวรรค์เหมือนนกที่ติดข่ายแล้ว มีน้อยตัวที่จะหลุดจากข่าย มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อเทศนาจบกุมารีนั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล กุมารีถวายบังคมพระศาสดาแล้ว รีบเอาด้ายหลอดไปให้บิดาที่โรงทอหูก
ถึงดาวหง
บิดาของนางกำลัง
เป็นต้น
นั่งหลับ
นั้นเป็นการสร้าง
จับฟืมหูกอยู่
คาดเดาซึ่งเป็นการ
นางไม่ได้สังเกตว่า
ให้แก่ใจ
บิดากำลัง
ไม่เกิดปัญหาอะไรจะต้อง
หลับหรือไม่ ส่งกระเช้าหลอดด้ายเข้าไป
และอาจทำให้
มันกระทบปลายฟืมแล้วตกลง
ถอย สิ่งต่างๆซึ่งผิดต่อความมุ่งหมาย
บิดาของนางตกใจตื่น
ทางที่ท่านสอน
ฉุดปลายฟืมทอหูกต่อโดยไม่ได้
โดยเฉพาะว่า
มองสิ่งใด
มี
บังเอิญ
เพียงอย่าง
ปลายฟืมข้างหนึ่งกระแทกอกกุมารีอย่างแรง
ใน กับสติสมุติ
นางล้มลงตายทันทีไปบังเกิดในดุสิตพิภพ
สูตรเนื่องจากไปด้วยความมีสติ
ฝ่ายบิดาของนางเหลียวมาดู
ความตัวอยู่
เห็นธิดานอนตายอยู่เช่นนั้น
นั้น อย่าให้ถึงตัว
มีความโศกเป็นกำลัง
สู่อารมณ์อื่น
คิดว่า
ระวัง
คนอื่นใครเล่าจะดับความโศกของเราได้
สติ ต่อกลมกลืน
เห็นแต่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
ของการภาวนา
จึงรีบไปเฝ้าทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ
หรืออย่างอื่นที่แปลก
และขอให้แสดงธรรมเพื่อดับความโศก
ที่ เคยเห็น คนเกิดขึ้นให้ชมตาม
พระตถาคตเจ้าทรงแสดง
จะเกิดเองเพราะ
อนะ มะตักขสูตร
รักษาจิต
คือสูตรอันว่าด้วยสังสารวัฏอันยืดยาวเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย
ได้
น้ำตาของสัตว์ทั้งหลายที่ร้องไห้ในสงสารนี้
นา
มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก
ภาวนาดูนรกสวรรค์
พระศาสดาตรัสปลอบนายช่างหูกว่า
เรียนของตนและ ข้อนี้
อย่าโศกนักเลย
ต่ออัต
ท่านร้องไห้เพราะเหตุเดียวกันนี้มานานนักหนาแล้ว
ก็ เกี่ยวกับ
ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้
เกี่ยวข้องผูก
น้ำตาของท่านหลั่งออกมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก
กล่าวเหล่า ให้มีขึ้นได้
ช่างหูกบรรเทาความโศกได้แล้ว
เพียร
ขอบรรพชาอุปสมบท
ใจโดยถูก
ในสำนักพระศาสดา
เพราะสิ่งดังกล่าวเหล่านี้
ไม่นานนัก
ไม่ใช่
ได้บรรลุอรหัตผล
แต่เป็นอิริ